โอ้โหโอ้โห
การย้ายปลากระเบน 20 นิ้วบวกไม่ใช่เรื่องง่ายเลยค่ะ เดี๋ยวมาดูวิธีการย้ายปลากันจบไปแล้วนะคะสำหรับงาน
มหกรรมสัตว์น้ำสวยงามสามบุรี
ซึ่งทางแอนก็ได้เอาปลาไปโชว์ที่งานด้วยค่ะ
ทางฟาร์มได้คัดพ่อพันธุ์ชั้นดีไปโชว์ในงานเลยค่ะ
ซึ่งการย้ายปลาไซส์นี้นะคะ เราก็มีความเป็นห่วงมากๆ เพราะปกติแล้วถ้าเราได้ลงเลี้ยงในบ่อแล้วเนี่ยเราจะไม่ค่อยยุ่งกับน้องเลยค่ะ พอน้องโดนจับเข้ากระชอนน้องก็อยากจะว่ายหนีตลอดเวลาเลย และคิดว่าตัวเองไม่ปลอดภัยแน่ๆ สิ่งที่เราจะต้องทำนะคะ เราก็ต้องจับกระชอนนิ่งๆนะคะแล้วหาจังหวะที่น้องสงบและยกขึ้น
แต่สิ่งที่เห็นคือน้องฟาดหางไปมาตลอดเวลาเลยค่ะ
พอน้องเริ่มนิ่งแล้วรีบยกน้องลงกล่องเลยค่ะด้วยความระมัดระวัง และที่ต้องระวังมากๆก็คือเงี้ยงน้องนะคะ คือทางเราตัดสินใจไม่อยากตัดเงี้ยงน้องเพราะอยากจะเอาน้องไปโชว์ทั้งที่มีเงี้ยงอยู่ อยากให้ผู้ที่มาชมปลาของเราได้เห็นทุกสัดส่วนของน้องแม้กระทั่งเงี้ยง
พอถึงแล้วเรารีบเปิดเช็คน้องก่อนเลยถ้าอาการน้องโอเคก็สามารถย้ายเข้าตู้โชว์ได้เลย
ขั้นตอนย้ายเข้าตู้โชว์ก็ต้องระมัดระวังมากๆนะคะ
ต้องระมัดระวังทั้งปลาและก็ต้องระมัดระวังทั้งคนด้วย
พอที่บอกตอนแรกเราไม่ได้ตัดเงี้ยงนะคะ เงี้ยงใหญ่มาก
ถ้าน้องไม่ได้ดิ้นมากก็สามารถยกลงตู้ได้เลย
ป้องกันการเครียดของน้องนะคะ เวลาลงก็ต้องระมัดระวังค่อยๆ ให้น้องว่ายถอยๆออกไปเองแบบนี้ค่ะ ถ้าน้องเครียดน้องอาจจะไม่กินแล้วก็ป่วยได้ ระยะเวลาการโชว์น้องมีทั้งหมด 3 วันนะคะ มีผู้คนสนใจและแวะเวียนมาชมน้องอย่างมากมายเลยค่ะ และแล้วก็ถึงเวลาที่จะนำน้องกลับฟาร์มแล้วค่ะ
การย้ายกลับก็ไม่ได้แตกต่างจากการย้ายมาเลยนะคะ หลังจากลงบ่อแล้วเราก็ต้องรีบเช็คอาการน้องนะคะ ว่าน้องยัง active ดีหรือเปล่า โดยให้ดูการกินอาหารค่ะ ถ้าน้องกระโดดกินแบบนี้แปลว่าสุขภาพน้องยังดีเยี่ยมเลยค่ะ ใครได้มาแวะดูน้องบ้าง คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะ